สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเรามาอยู่ถึงหมู่บ้านมอแกนเนาะ มันเลิศมากๆมะ มะแปลว่าสวัสดีนะจ๊ะ แล้วที่นี่ก็จะมีของขายมาก มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่ค่อยมีเลยเนาะตอนนี้ เห็นไหมเพราะว่าโควิดนะโควิดเลยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเนาะภาคอันนี้คือรับบทเป็นแม่หมอนะคะ
ชาวมอแกน
รับบท ใช่มาแปลว่าสวัสดีได้ได้หนึ่งคำแล้ว อันนี้คือศาลบรรพบุรุษนะคะ เนื่องจากว่า ชนเผ่ามอร์แกนเนาะเขาไม่ได้มีศาสนาอ่ะเขาก็เลยนับถือบรรพบุรุษก็คือศาลตรงนี้นะคะ อย่างงานฝีมือไม้อย่างเงี้ย เขาไม่ได้เรียนรู้จากใครเลยนะคะเขาใช้วิถีชีวิตของตัวเองเนี่ยในการคิดแล้วก็ทำขึ้นมา เอาสิ่งที่เห็น ทำขึ้นมานะคะมาดูมากมายเลยนี่และสิ่งสำคัญคือที่ทาหน้าทานาคาเขาก็ใช้กันนะคะ คุณโซบีค่ะถ้าเกิดคุณมาครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกค่ะ
คนนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับหมู่บ้านมอแกนเยอะมากเลยถูกป่ะ
ใช่ก็จริงๆไม่เยอะเท่าไหร่นะคะจริงๆหมู่บ้านมอแกนเป็นหมู่บ้านชาวเลนะคะเมื่อก่อนเขา
อืม
เขาจะอพยพหรือไม่เขาไม่เรียกเราอพยพเขาจะอยู่อาศัยตามเกาะแก่งเหมือนว่าพอไปหาปลาไปที่เกาะนี้ก็จะอยู่ตามเกาะนั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม ก็คือไม่มีที่อยู่ถาวรตอนแรกอืม
ใช่แต่ว่า ตอนนี้เขาเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อก่อนเขาไม่มีสัญชาติไทยเนื่องจากเนี่ยเป็นนามสกุลพระราชทานก็คือนามสกุลกล้าทะเลนะคะทุกคนในหมู่บ้านใช้นามสกุลเดียวกันหมดเลย
ใช่
แล้วก็มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็สถานที่แห่งนี้คือที่อยู่เป็นแผ่นดินของเขาที่ชาวมอแกนอยู่พูดแล้วก็ขนลุกอะแม่
ใช่เพราะหลังจากที่โดนแบบอ่าไฟไหม้ ก็ทุกหลังก็เหมือนกันเลยเขาบอกว่ามีห้องฮันนีมูนนี่นี่
ใช่เราต้องไปดู
นี่
นี่เด็ก
มาเมาเมาพี่เวพี่เวทำอะไรกับเด็กๆคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้นั่งคุยนั่งคุยค่ะนั่งคุยเด็กๆอ่ะดูว่า
นั่งคุย
อันนี้ถามว่าเอามาจากไหนใครเป็นคนทำเนาะแล้วก็
หรอ
อันเวชอบมากเลยโปสการ์ดนะตัวนี้เนี่ยน้องๆบอกว่าน้องๆเป็นคนระบายกันเองแล้วก็จะมีชื่อชื่อของแต่ละคนเนี่ยเขียนอยู่เนี่ยคนนี้ชื่อ
ไหนมีใครชื่ออะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ชื่อกระโดง
อ๋อกระดง
อันนี้ไม้
ไม่
อันนี้กระโดงอยู่แล้ว
เออแอบก็สิบกันแล้วแอบก็สิบกันแล้วภาษาที่เราไม่เข้าใจไหนมีข้อมือขายเท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบหรอ สวยนะคะคุณเนิร์ด
มากค่ะ
คุณได้มาสามเส้นอ่ะเนาะ
อ่าสามเส้นค่ะ อุดหนุนเส้นละห้าสิบบาทนะคะ
เร็วตายแล้วมีมีคนเรียกแล้วจ้าเอาไปไปจ๋าจ๋า ได้แล้วจ้า คือวันนี้เรามาในคอนเซปต์ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะวันนี้รักเด็กรักเด็กไปแค่ไหนคะ
อะไรนะ
รักเด็กไปแค่ไหนคะวันนี้
รักเด็กก็เต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อย
เต็มร้อย
เปย์ให้หนึ่งร้อย
ไปให้หนึ่งร้อย
อ่า
แล้วไม่แล้วโอนต่างหากโอนอีกหมื่นหนึ่ง
อันนี้เด็กเด็กอายุเท่าไหร่คะ
เด็กสิบเจ็ดสิบแปด
เอาไม่ใช่ชาวมอร์แกนเหรอคะ
อ๋อชาวมอร์แกนนั่นแหละเขาบอกว่าชาวมอร์แกนมีผิวคล้ำแบบโอ้โห
หล่อชอบ
ชอบผิวคล้ำไทยชอบไทยบ้าน
ไทยบ้านใช่ไหมคะ
ไทยบ้าน
แบบนั้นน่ากลัวไหมคะ
อ๋ออันนั้นน่ากลัวที่สุดเลย
คะคะ
น่ากลัว
ไทยบ้าน
แต่เกินเกินบ้าน
เกินบ้าน เราเดินเข้าไปเขาก็จะมีเลขที่บ้านนะคะ เป็นหลังๆไปอ้าวนี่ฝรั่งเศสนี่จะบอกว่าที่นี่เขาพูดได้หลายภาษานะคะเป็นฝรั่งเศสด้วยอ่า bonjour
Ouais, bonjour, comment allez-vous?
อ่าสวัสดี
Bien, et vous?
แปลไม่ได้ค่ะ อ่าเราต่อไปนะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณเก๋ค่ะพี่เก๋ค่ะจากซีซานะคะ พาเรามาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านมอแกน
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วต่อจากนี้เราจะไปไหนนะคะพี่เก๋คะ
ไปอ่าวไม้งามค่ะไปถ่ายรูปสวยๆที่วิวอ่าวไม้งามค่ะ
เอาไหม ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแพ็กเกจที่นี่นะคะ ปังมากครบเครื่องสุดๆติดต่อที่ซีซาได้นะคะทาง Facebook ค่ะ
ได้เลยค่ะซีสตาร์แฟนเพจนะคะซีสตาร์อันดามัน ดอท คอม ค่ะ
ปังค่ะ นี่ไก่ทะเลนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัว รีบขึ้นไปดีกว่า